ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับเอไม่หลงก็เลยจะพาไปชมห้องพักกันนะครับ ที่นี่คือแอดพิงนครเชียงใหม่ ห้องพักตกแต่งด้วยของวัตถุโบราณนะครับ เปิดประตูเข้ามาแล้วภายในจะพบกับห้องรับแขกแล้วก็เตียงเสริมสำหรับครอบครัวที่มากันสามคนนะครับห้องนี้จะเรียกห้อง Supreme King Size นะครับ จะเป็นห้องขนาดใหญ่มากเลย ไปครับไปดูห้องภายในกันที่เป็นเตียงใหญ่นุ่มๆแสนสบายเลยนะครับโซนห้องน้ำก็หรูหราไม่แพ้โซนใดเลยนะครับ ภายในห้องนี้เป็นไงบ้างครับ ห้องสวยถูกใจใช่ไหมล่ะ ยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอตัวไปทานกาแฟและนอนพักผ่อนก่อนครับ